วันนี้พี่อยากให้เรามาสร้างสังคมของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นสังคมของการให้แรงบันดาลใจซึ่งกันและกันนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง จากรุ่นน้องสู่รุ่นพี่
งานเซลล์เนี่ย มันเป็นงานที่มั่นคงด้วย แล้วก็มั่งคั่งด้วย มันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
เรามียอด วินาทีนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย เรามียอดแล้วว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะแบบบอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันต้องทำเพิ่มอีก
การอ่านคนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับ ในการที่น้องเจอลูกค้าครับ และยิ่งที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าน้องเลือกเป็นสีอะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้องรวม mix and match กันได้แล้วน้องเป็นทุกสีอะครับ น้องจะเป็นเซลล์ที่ครบเครื่องโคตรๆเลยอะครับ จริงๆ
นุกสู้ๆนะ พี่อยากให้นุกได้เงิน มีอะไรบอกพี่นะ พี่จะคอย support ทุกๆอย่าง อันนั้นคือแบบมันแบบ คือแบบมันรู้สึกอบอุ่นเวลาแบบทำให้เราอยากมาทุกๆวัน
คุณจงหาตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าคุณเก่งเรื่องอะไร
แต่จุดหนึ่งที่มันทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้คือ เรารักษามาตรฐานมัน ในสิ่งที่เราทำได้แล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้ว เราจะลงไปน้อยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เราจะ ทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ เพราะว่า มันมี คนอื่นๆนะที่อยู่ร่วมทีมกับเรา คอยมองเราอยู่
เป้าหมายเนี่ยให้มันมากขึ้นมากขึ้นทุกเดือน มองพลังบวกให้มันมากขึ้น ถ้าเรามีพลังบวกให้กับตัวเอง มีเป้าหมายให้กับตัวเองอะค่ะทุกอย่างมันสำเร็จแน่นอน
เวลาแล้ว สวัสดีค่ะ ที่ไม่มีปัญหาทุกคน The Touch เยี่ยม เปลี่ยน
ในวันนั้นคือมันเป็นปาฏิหาริย์มากที่คนบอกว่า ถ้ามึงตั้งใจมึงยังไงมึงก็สำเร็จ แล้วมันก็สำเร็จจริงๆ แล้วตั้งแต่วันนั้นวันแรกที่เข้ามาทำงานที่นี่ ก็ฮิตตลอดมา ฮิตแบบที่ไม่เคยลงไปที่ 85% ไม่เคยลงไปที่จุดอื่นที่ต่ำกว่า 100%เลย
หนี้ ได้ทั้งหมด แล้วก็มีเงินเก็บมีทอง มีรถมีทุกอย่าง ถ้าเราจะทำอะไรเราแค่ ตั้งใจในสิ่งที่เราแบบ ที่เราทำอะค่ะ ตั้งใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องทำด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดการทำสม่ำเสมอ
ทุกคนทำได้ทุกคนค่ะ อยากจะปิดร้านก็ปิดได้ อยากจะปิดกี่ร้านก็ปิดได้ แค่คิดนะคะ บอกเลยว่าณวันนี้ถ้าคุณมองแชงเกเรียข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณอยากได้ แล้วมีโคมไฟราคา 999 บาท คุณยังมองว่าราคา 999 บาท เหมาะกับคุณ คุณจะเป็นแค่คนนั้นนะคะ คุณไม่มีวันได้สัมผัสแชงเกเรียข้างบน เพราะฉะนั้นมองเลยอยากได้ กี่ปีก็จะเอา จะเอา จะเอา จะซื้อ อย่ามองแค่ว่าเนี่ย 999 ก็คือพอแล้วสวยแล้ว ไม่ใช่ มองสูง มองไกล ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเหมือนกัน
เยี่ยมค่ะ
คุณคือคนกำหนดชีวิตของตัวเองไม่ใช่คนอื่น